กาศที่ไรหมามันต้องเห่าตลอดเลย
นักเรียนชั้นม .2 เข้าแถวที่อาคารสมุทร
ตีเขาเรียกว่า ซันรู้ไหมเขาเรียกว่าตี
นักเรียนชั้นม .3 เข้าแถวที่หน้าอาคารพิสิทธิ์
อยู่ไหมเนี่ย ไม่ไปไหน มันต้องรอให้กูทำการบ้านจนเสร็จกูก็โกหกเลยว่ากูทำเสร็จแล้ว
นักเรียนชั้นม .4 เข้าแถวที่อาคารเตโชธงทอง
ที่แท้มึงยังไม่เสร็จเลย
นักเรียนชั้นม.5 เข้าแถวที่อาคารสีกลาง และนักเรียนชั้นม.6 เข้าแถวที่บริเวณสวนธงค่ะ
บอกว่าไง วันนี้เป็นชนีเรียนรอด รู้
การสู้ของในเช้าวันนี้
เขาบอก
นักเรียนชั้นม .1 เข้าแถวที่อาคารวิบูลย์
ทำเป็นรู้ดีนะ
1นักเรียนชั้นม .2 เข้าแถวที่อาคารกองเกียรติ
เนี่ยมันวงให้กูข้อไหนบ้างเนี่ย ส้นตีน
อันนี้ของใครมาลองเนี่ย
นักเรียนชั้นม .3
ตา
พี่ชายนี่ของใครมาลอก
เข้าแถวที่หน้าอาคารพิสิทธิ์
ไหน ไม่รู้อ่ะ
นักเรียนชั้นม.4 เข้าแถวที่อาคารเตโชธงทอง
ซองไม่ใส่เสื้อกันหนาวมาวะหนาวจะตาย
นักเรียนชั้นม .5 เข้าแถวที่ชั้นล่างอาคาร
มันเกี่ยวอะไรกับตื่นสายอากาศมันก็หนาวก็น่าจะรู้ว่า
และ นักเรียนชั้นม
เดิมอ่ะ
.6 เข้าแถวที่บริเวณหอธงค่ะ
น้ำตาลเอามาจากไหนเนี่ยอันเนี้ย
หลังเรียน